พริกที่เราปลูกเอาไว้ปรากฏว่ามันไม่ออกดอกเลย ไปเรียนรู้ด้วยกันเลยครับ จริงๆแล้วพริกในกระถางนี้นะครับน่าจะออกดอกเยอะกว่านี้ ผมก็เลยจะใช้สูตรเร่งดอกนะครับ อันนี้เป็นน้ำเปล่านะครับ ในพ็อกกี้อันนี้ประมาณ 2 ลิตรนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังครับ ในเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยจะมีสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่าไทอามีน ซึ่งถ้าดูในส่วนผสมจะไม่มีนะครับไทอามีน จริงๆแล้วก็คือวิตามิน B นั่นเองนะครับ พืชได้สารไทอามีนเนี่ยเข้าไปเพียงเล็กน้อยนะครับ จะทำให้เขาเจริญเติบโต และก็เร่งในการเกิดดอกเกิดผลครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับโมโนโซเดียมกลูตาเมตครับหรือผงชูรสนั่นเอง น้ำ2 ลิตรนะครับก็ประมาณครึ่งช้อนชานะครับ ใส่ลงไปเลย อันนี้เป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับ เราสามารถใส่ลงไปได้เลย จะ 1 ช้อนก็ได้ 2 ช้อนก็ได้นะครับสำหรับน้ำ2 ลิตรนะครับ ส่วน M150 เนี่ยเราจะใส่ประมาณครึ่งฝาก็พอนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถที่จะฉีดพ่นได้เลย ก็ประมาณ 3-5 วันฉีดครั้งหนึ่งนะครับ